เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล ว้าวคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าวันนี้ห้ามอิจฉาอุ้มว้าวดารานะ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะ อุ้มเนี่ยจะได้มีโอกาสมาว้าวน้องๆ the star แปดทั้ง แปด คน ตัวเป็นๆเลยคุณผู้ชม วันนี้น้องๆเขามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้น ซึ่งเป็นผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงแรกในวงการบันเทิงของพวกเขา บรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยน้องๆเขาจะสนุกสนานจะตื่นเต้นจะเครียดจะเกรงกันขนาดไหน เราจะพาคุณผู้ชมไปว้าวค่ะ the star แปด คุณผู้ชมค่ะน้องแคนเดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแคนพี่อุ้มเชื่อว่าตอนนี้นะหลาย ๆ คนรู้จักน้องแคนแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะให้น้องแคนเนี่ยบอกความเป็นตัวเองให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากกว่าเดิมหน่อย
ฮะ อ๋อมันเป็นแบบประโยคคล้องจองเลยนะฮะ
เออเออมาเป็นแบบสมบัติสำนวนเลย
อ่า ถึงผมจะเป็นผู้ชายตัวเล็ก แต่ก็จัดอยู่ในคอนเซปต์เล็กพริกขี้หนูนะครับ
เฮ้ยอยากชิมมากเลยอ่ะ วันนี้นะน้องแคนเป็นคนที่ต้องมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเป็นคนแรก
ครับผม ใช่
บอกให้ฟังหน่อยว่ามันตื่นเต้นขนาดไหนกับผลงานแรกในวงการบันเทิงแล้วถ่ายเป็นคนแรกด้วย
ตื่นเต้นมากครับคือตอนแรกที่ที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง
เป็นยังไงคะที่คิดไว้เป็นไง
ตอนแรกคิดว่าเขาบอกว่าฉากเนี่ยเป็นฉากห้องอัดฮะ
ครับ
เราคิดว่าเออคงเข้าไปในห้องอัดเหมือนแบบว่าปกติอย่างเงี้ยเขาคงเป็นกล้องมาถ่ายเหมือนตอนที่เราอัด
อ๋อห้องแคบๆอะไรอย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ใช่ครับพอมาถึงปุ๊บเข้ามาสตูก็คิดห้องอัดอยู่ไหนวะ แล้วถ่ายตรงไหนก็คิดว่าเออเขาคงจัดฉากมั้งแต่พอมาเจอฉากจริงปุ๊บมีแต่เฮ้ยเป็นโฟมเป็นโฟมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบแล้วคนเต็มเลยพี่มันก็เลยแบบยืนปุ๊บเกรงสักพักหนึ่งพี่ผู้กำกับก็เลยมาบอกว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะหลาย
เออเออ เออ คือให้แบบว่าใจเย็นๆคือแบบว่าผ่อนผ่อนลงอย่าตึงเครียด
ใช่ครับ ใช่ครับหลายหลายเทคมาก
พัดเออลองไม่เดินก้มหน้าดิ อีกทีหนึ่งมือมันเก่งอ่ะแคน สี่สามสองเดิน เพดานเพดานมีจิ้งจอก พัดผ่าน
คุณผู้ชมค่ะอุ้มอยู่กับน้องโดมเดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีครับ น้องโดม
ครับผม
พูดถึงเรื่องของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอวันนี้เป็นผลงานแรกในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้น้องโดมตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ตื่นเต้นมากครับเมื่อคืนนอนคิดทั้งคืนว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
คิดอะไรอ่ะ คิดว่าเราจะต้องต้องท่ายังไงอย่างเงี้ยเหรอ
คิดว่า ใช่ใช่ใช่ครับก็แบบคิดเอ๊ะเดี๋ยวจะเต้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
กังวลเรื่องเต้นใช่ไหม
นิดนึงครับนิดนึง
พี่อุ้มสอนวิชาให้เอาไหม
อ่าอ่า
สเต็ปจะง่ายๆ
ครับ
จะมีขาหลักคือขาซ้าย
โอเคครับ
ปึ๊บแขนพร้อมกัน ไปพร้อมกับสะโพก เนี่ยเอาแค่นี้ได้นะน้องโดมค่ะคุณผู้ชม คือมีพัฒนาการที่ดีมากพี่อุ้มขอบอก เพราะว่าแค่เพียงบอกแค่นี้น้องโดมมีการแบบแอนสู้นะจุดนี้นะ หลาย ๆ คนอยากจะรู้เหลือเกินว่าตัวตนที่แท้จริงของน้องโดมเป็นยังไงไหนบอกให้แฟนๆได้รู้จักหนะครับ
โอเคครับก็อบอุ่นร่างใหญ่พ่นไฟใจดีมีเวลาให้ครับ
พ่นไฟคืออะไรอ่ะ
พ่นไฟก็แบบเหมือนแบบผมจะชอบร้องเพลงแบบแนวแบบ โวยวายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอเหรอน้องโวยวายเหรอ
<laughs> เหมือนกับแบบ
น้องน้องชอบโวยวายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไม่ยอมก็ถอยไป อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนก็แบบ
เหมือนโชว์พลังเสียงโชว์พาวอ๋อเขาเรียกพ่นไฟเหรอ
ลองใช่โชว์พลังใช่ ใช่
คุณผู้ชมค่ะ แล้วตอนนี้อุ้มก็อยู่กับฮั่นเดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ ได้มีโอกาสเรียกฮั่นเดอะสตาร์แล้ว
ครับผมก็ดีใจ <laughs> ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะ เออดีใจมากใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เวลาไปว้าวดารานะ เราก็จะมีเจอฮั่นบ้างแต่ว่ามาในรูปแบบของแดนเซอร์
ครับ
วันนี้ได้เป็นเดอะสตาร์มีนามสกุลเดอะสตาร์แล้ว และวันนี้ก็ได้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นซึ่ง
ผม
มันเป็นผลงานมิวสิกวิดีโอของเราครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากครับผมก็ คิดอย่างเดียวว่าก็จะทำมันให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
อืม พูดถึงเรื่องของการเต้น ถ้าบอกว่าเรา battle กันเบาๆได้ไหม
เอาได้ครับ
คือเรามีความรู้สึกว่าเราก็เจ๋งแบบในหมู่บ้านเราเต้นเก่งมากเงี้ย
โอเคครับ
ฉันจะไม่ท้อ เฮ้ย นี่คือ นี่คืออะไร บ้าที่สุดนะ ทำแบบนี้เราคิดรู้ไหมอ่ะ คุณผู้ชมค่ะน้องเฟรมเดอะสตาร์ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นกับเพื่อนๆ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหนคะ
อุ้ยตื่นเต้นมากค่ะพี่ ลมแทบจับเมื่อกี้ <laughs> ไม่แบบมันไม่เคยทำอะค่ะแล้วแบบมีคนเยอะๆอะค่ะเต้นไม่ค่อยออกเลย
ทำไมอ่ะ อืมอืม อ๋อเหรอเหรอซึ่งปกติ step เราจะได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาห้าสี่สามสองเกรงเกรงงี้
เกรงค่ะ
ก่อนมาล่ะน้องเฟรมรู้สึกยังไงแบบนอนหลับไหมหรือว่าโอ๊ย
นอนไม่หลับกระสับกระส่ายค่ะ
ต้องยังไง จริงเหรอจริงเหรอ
ค่ะ
ความรู้สึกเรามันเป็นยังไงเรากังวลเรื่องอะไร
ก็แบบตื่นเต้นนะคะแบบอยากรู้ค่ะว่าแบบเขาต้องทำยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่วันนี้มีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมนะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ว้าว ช่วงหน้ายังเหลือน้องๆ the star แปดอีก สี่ คนที่รอให้อุ้มไปว้าว พวกเขาจะน่ารักขนาดไหน อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ